ขอบคุณครับแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเกรียงศักดิ์ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวด้านข้างเลยนะคะ รางวัลสุดท้ายแล้วค่ะคุณต้น
สุดท้ายนะครับ
ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นรางวัลใหญ่มากๆใครอยากได้บ้างคะ
มอเตอร์ไซค์ของเรา อยากออกแล้ว โอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่พึบพับเลยนะพึบพับ
เตรียมเงินมาเสียภาษีหรือยังคะ
<laughs> อะไรก็อยากได้ทุกรางวัล
รางวัลนี้ต้องเสียภาษีด้วย 5% นะคะ
มอเตอร์ไซค์ ครับผม
แล้วก็ต้องขับกลับบ้านไปเช่นเดิมค่ะห้ามเอารถมาแบบว่าคนถ่ายอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องแบบว่าขับกลับบ้านไปเท่านั้น
ใช่ครับ
เราเติมน้ำมันไว้ให้ละ20 บาทค่ะไม่ใช่นะคะ
แต่มีแต่มอเตอร์ไซค์ไม่มีล้อให้นะครับ
เราต้องมาจับงานครั้งหน้าค่ะ
ใช่ครับผมจะดีเหรอพี่ นี่เลยได้ ชื่อหน้าได้ชื่อหน้าได้
ชื่อน่าจะได้น่าจะอยู่
คุณ ทำวางแต่ต้องมีเอฟเฟกต์หน่อยตึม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 คุณ
แน่
ประจวบขำแป้นนะครับคุณประจวบขำแป้น
อยู่ในงานด้วยแสดงความยินดีด้วยค่ะ
จะมาคุยกับคุณประจวบเลยครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ
แม่จับมาชื่อแรกคุณสุดยอดมากค่ะบอกชื่อนี้น่าจะได้ก็ได้จริงๆ
เห็นไหมฮะ เชิญเลยครับ
รอบเมื่อกี้คุณลุงรับไปแล้วให้เลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งรับเป็นชิ้นไหนดีคะชิ้นนี้
อะไร ลุงก็ต้องคนมอเตอร์ไซค์ครับ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องคิดมากเลยครับลุงบอกลุงไม่คิดนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องจับรางวัลเมื่อชิ้นเมื่อกี้ใหม่ใช่ไหมคะ ต้องเอาเครื่องปั่นน้ำผลไม้มาแลก
เมื่อเช้าทำบุญตักบาตรมาหรือเปล่าครับ ใช่ไหมฮะโอ้โหทำได้เยอะด้วยใช่ไหมครับ <laughs> โชคดีนะครับโชคดีนะฮะ ขับได้ไหมครับขับเป็นไหมครับ เป็นใช่ไหมครับ ไม่ไปขับขี่ด้วยนะฮะไม่มีก็ยุ่งเลยนะครับ บอกลุง นั่งจับแทนเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยนะคะ
นั่นแสดงว่า เราต้องจับอีกหนึ่งรางวัล
ใช่แล้วค่ะเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ที่ออกแสนจะยากเย็นของเรา
ปั่น เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะฮะ ปั่นกันก็ปั่นกันต่อไปครับ ถือว่าวันนี้ก็มีคนมาส่งชิงโชคเยอะเหมือนกันนะ
มาแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คนนี้ครับเอาคนนี้เลยครับ
ให้เป็นแฟนคลับพี่ต้นสักหนึ่งคน
คุณ
ทำไมคะไม่ใช่
ให้ แฟนคลับผมไม่มีแฟนคลับผมมี
ให้ อ่ะ
อ้าวคุณเกรียงศักดิ์ บุตร ได้ไปแล้วเหรอได้ยัง ชื่อเดิมป่ะ
เราต้องสแกนบาร์โค้ดสักครู่นะคะ
คุณเกียงศักดิ์
คุณเกรียงศักดิ์บุตรพาพันธ์ ได้ไปแล้วนะคะต้องจับใหม่ค่ะ
ได้แล้วนะฮะ อ้าว คุณ นายเทียนชัยคำแก้วครับ
คุณเทียนชัยคำแก้วมาแล้วค่ะ นี่เป็นผู้โชคดีของเรารับรางวัลท้ายของงานไปนะคะ
เที่ยวถุงธงฟ้าด้วยนะ
ใช่คุณต้นอยากได้สักใบไหมคะ
ก็ดีครับผมสุขภาพครับโลกร้อนนะครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ ธงฟ้าไปหนึ่งใบ ค่ะต้องขอบคุณคุณต้นมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกมอบความสุขให้กับผู้ชมในงานนะคะแล้วก็มาจับรางวัลให้อีกด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ได้ครับวันนี้ก็สนุกมากนะสนุกมากได้มาเจอหลายๆคนนะแล้วก็ ร่วมเล่นร้องเพลงให้ฟังให้ผมมีความสุขครับ
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะคะให้ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเอาไว้แล้วกันนะคะ
ก็จะฝากนะฮะใจไม่หยุดฝันนะครับผมเพลงที่ร้องไปเพลงแรกนะครับให้กำลังใจกับทุกคนนะที่เดือดร้อนแล้วก็ท้อแท้อยู่นะคนที่มีความรักยังไงก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะ
ค่ะใครยังไม่ได้ชม
ครับผม
MV ก็ไปหาชมกันได้นะคะกับเพลงใจไม่หยุดฝันขอบคุณคุณต้นค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักหน้าเวทีไว้สักครู่นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นึง
บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
ไม่ตามไม่ทัน
เอารถมามั้ง น่าจะเอารถมานะ เอากุญแจไปแล้ว มีดันด้วย มีดันด้วยอ่ะ ไม่ออกตรงเนี้ย
ไปออกตรงกลางครับ ใช่
ตรงนี้ไง